รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
การลงพื้นที่รับฟังปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันและเปิดกิจกรรมการจัดการขยะทะเลตกค้างในระบบนิเวศทางทะเลด้วยค่ะ ก็เรียกว่าณช่วงบ่าย 2:30ค่ะที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนางสาวชยานันท์ภักดีจิตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานและคณะค่ะลงพื้นที่รับฟังปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประชาชนในพื้นที่เกาะพะงันโดยมีนายบรรดาลสถิรัชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปข้อมูลสภาพปัญหาในพื้นที่ค่ะ
จากนั้นได้เปิดโอกาสให้ผู้นำท้องถิ่นได้สะท้อนปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยเฉพาะประเด็นที่ชาวต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจอย่างไม่ถูกต้องและการแก้ไขปัญหาชาวบ้านที่อยู่ในเขตป่าหรืออุทยานแห่งชาติซึ่งนายสุชาติชมกลิ่นการเน้นย้ำให้หน่วยงานในสังกัดได้เข้าตรวจสอบข้อร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่นะครับส่วนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติก็ต้องเสนอต่อคทช.เพื่อออกหนังสือรับรองสิทธิ์ในการอาศัยและทำประโยชน์ในพื้นที่แต่ต้องไม่ใช่การบุกรุกเพิ่มครับ
จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เดินทางไปยังหาดทองศาลาเพื่อทำกิจกรรมจัดการขยะทะเลตกค้างในระบบนิเวศทางทะเลพื้นที่เกาะพะงันก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะทะเลเก็บขยะชายหาดการมอบอุปกรณ์เก็บขยะชายหาดแก่กลุ่มเยาวชนและภาคประชาสังคมการแสดงนิทรรศการโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยค่ะ
ครับผมนายสุชาติชมกลิ่นนะครับก็บอกว่าปัจจุบันขยะพลาสติกในทะเลมีปัญหาระดับโลกเลยนะครับรวมถึงในประเทศไทยกันพลาสติกเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลสัตว์ทะเลนะครับเช่นวาฬเต่าทะเลพะยูนและก็นกทะเลที่ว่าอาจจะกินพลาสติกเข้าไปโดยคิดว่าเป็นอาหารหรือสัตว์ทะเลอาจจะติดอยู่ในขยะพลาสติกเช่นแห่อวนหรือพลาสติกทำให้ว่ายน้ำหรือว่าหากินลำบากนะครับรวมถึงอาจปนเปื้อนเข้าสู่สัตว์ทะเลและก็ห่วงโซ่อาหารมาถึงมนุษย์รวมถึงปัญหาสำคัญก็คือความเสื่อมโทรมของแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเป็นเสน่ห์ของพื้นที่นะครับดังนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องคอยประชาชนในพื้นที่นั้นได้ช่วยกันป้องกันปัญหาขยะทะเลเพื่อร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับ
ค่ะส่วนเรื่องการวางปะการังเทียมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลอบไผ่ให้กับสัตว์น้ำขนาดเล็กเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลเหมือนอย่างที่หลายๆพื้นที่ได้ดำเนินการประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะอันนี้นายสุชาติก็ได้กล่าวไว้ด้วยค่ะ
นะครับก็เป็นภารกิจของท่านรองนายก และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ